โอ้ จักมาไต่ข้างเลยพี่น้องเลย ลงไปอยู่ไต่ ลูกผมบ่ได้ออกจาก ลอยอูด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 มาเลยพี่น้อง <laughs> มาอยู่ใต้ข้างเดิมบ่ครับ อ๋อเตรียมหนึ่งแล้วพี่น้องเลย ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ โอ้บ่น้อยแล้วรุ่น ใส่งามๆครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง <laughs> ว้า ใต้กอไผ่นี่พี่น้อง มุดไปมุดมามุดจังไดก็บ่มาได้บ้างหั่น บ่เห็นได้มุดลงที่แรก บ่ได้ตีน้ำตึมตึมลอยมาแต่ใส่บุบัด <laughs> ลุยลายมาก อ่ะเดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อน ปลดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หอยไว้นี่ก่อนครับ โอ้ใส่ไงเติบไปเด้อนี่ ตัวงามไปเลยพี่น้องนี่ สองกิโลกว่าพุ่นแล้วเด้อคันว่าว่าสาม ฮะหอยไว้นี่จะเข้าครับ เดี๋ยวมุดเบิ่งอีกก่อนครับ บ่มีอีกเลยพี่น้อง เดี๋ยวใหญ่อุ้มอุ้มก่อนครับ ใหญ่มองก่อน เตรียมเดียวเรามองนี้ ลงยางก่อนพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ง่ายอุ้มครับ โอ้ ยางนี่เลย แต้มหนึ่งครับ ใส่งามๆพี่น้อง ไป เอาครับพี่น้อง ว่าสิยิงอีกบ่ยิงหรอกครับ สิได้แต้มเดียวนี่เดี๋ยวมึง ประมาณจักโลเนาะพี่น้อง พี่น้องทายมึงเด้อครับ แต่ว่าเกือบซ้ำต้น เกือบซ้ำต้นคอยเลยครับนี่ ต้นคอยเลยครับหอยไว้อยู่นี่ เออ คุณครับ เขียวพี่น้องปลาตัวนี้ ออกเขียวๆครับ ท่านได้ตายพี่น้อง นี่พี่ทะลุพี่ ต้นคอยตัวนี้ก็บ่หน่อยเลยแต่ว่าปลานี่เกือบซ้ำ ใส่งามอยู่ครับ เสด็จแต้มเดียวเลยนะครับ <laughs> แต้มเดียวก็พอแล้วพี่น้อง ว่าสิมุดอีกบ่มุดครับมุดหมองเดียวแล้วเลย ใส่งามครับ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้นะครับ คลิปหน้ายังพอกันไหม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยพี่น้องช่องใบเตยโอใบครับ สวัสดีครับ คลิปหน้ายังพอกันพี่น้อง ไปเข้าบ้าน